สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ มาเก็บมะเขือค่ะโอ้ย ไม่มองไม่เห็นค่ะเนี่ย มาค่ะมาเก็บมะเขือ นี่นะคะ เอาลูกไหน ลูกนี้นะคะทุกคน นี่ ได้แล้วค่ะหนึ่งลูก ลูกนี้ก็เอานะคะ มองดู มองดูว่าเขาแก่แล้ว เราจะเก็บลูกใหญ่ นี่ค่ะทุกคน ลูกใหญ่มากเลย สวยนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก ได้ละสามลูก มองไม่เห็นนะคะทุกคน มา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  โอ้ย ตั้งตรงนี้เห็นไหมเนี่ย สว่าง สว่างโลก <laughs> อย่าหล่นเด้อกล้องเด้อ หันไปไหนหันไปนี้ หันไปทางต้นมะเขือ มาค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยเสียงเหมือน เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ นี่ค่ะ นี่เอานะคะนี่นี่ก็เอานะคะ โอ้ยกรรไกร พ่อ สวยมากเลยทุกคน
Vil du have en pose?
ไหน
Nå, okay.
ลูกไหนลูกไหนลูกสวยๆลูกนี้ไหมคะ ลูกนี้ โอ้ยหนอ นี่ค่ะ สวยมาก นี่ก็เอา สวยมากเลยทุกคน ได้กินซุปมะเขือแซ่บๆอีกแล้วค่ะนี่ อ่อนเอเล่พี่น้อง อ่อนเอเล่ หน่วยนี่ก็สิเอาเด้อค่ะ นะเก็บข้างในก่อนเก็บข้างในก่อน เอา เอามีด กรรไกรค่อย เออ กรรไกรค่อยเอาข้างในก่อน นี่ค่ะทุกคน สวยค่ะสวย สวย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  มันเหมือนเป็นฝ้าค่ะทุกคนแดดส่องใช่ไหม แดดส่องใช่ไหมคะ โอ้ยแล้วขาตั้งขากล้องมาแบบนี้ไม่ได้เรื่องเลยค่ะทุกคน มีอยู่อีกเยอะค่ะ เดี๋ยวจะพาเก็บนะคะทุกคน ค่อยก็สิได้กินซุปมะเขือ ซุปมะเขือลูกงามๆ ถ้าเอาไปข้างหลัง ค่อยมองไม่เห็นนะทุกคน ก็จะไม่ได้เห็นค่อยนะคะนี่ เห็นไหม เห็น กล้องข้างหลังจะสวยนะคะ อยู่นี่ เอาหามล้นเด้อ หามล้นเด้อ นั่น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  นั่น หามกล่องล้นเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ งามมาก งามมาก งามมาก
Er du forfærdelig?
นี่นะคะ ดูค่ะทุกคน ลูกสวยมาก อ่อน อ่อนมากๆ
Vi kan lige bare
อีกลูก นี่ค่ะ นี่ เห็นไหม งามมากเลยทุกคน เก็บมะเขือค่ะ เก็บมะเขือค่ะ
Nå, du har slet ikke taget det eller nu, eller?
แล้วค่อย เอ็กหนู
Nej, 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 nej.
นี่ค่ะ ยังเก็บอีกหลายลูกค่ะทุกคน ยังเก็บอีกหลายลูก ยังได้เก็บอีกหลายลูกนะคะ เดี๋ยว ยังเก็บอีกหลายลูก เดี๋ยว นี่ค่ะได้เยอะแล้วนี่ ได้หลายลูกแล้วค่ะทุกคน ได้หลายลูกแล้ว มาเอาลูกใหญ่ๆ เอาลูกใหญ่ๆ เอาลูกใหญ่ๆ โอ้ยเนาะ เกลือเอ็กเวนเตอร์ เกลือ
Skal jeg med?
เกลือตัวเอ็กเวนเตอร์
Jo, det kan jeg.
เอาลูกไหนต่อทุกคน เอาลูกนี้ มันจะมองไม่เห็นไม่ ไม่มีคนเก็บขากล้อง ไปค่ะ มาตัดแตงต่อ มะเขือยังเก็บไม่หมด เดี๋ยวไปเก็บมะเขือที่หลังค่ะทุกคน มาเก็บไอ้นี่ก่อน ดอกไม้ ในโรงเรือนค่ะ แล้วก็จะมาเก็บพริก จะมาเอาพริกแดงนะคะทุกคน นี่ พริกแดง เม็ดใหญ่มาก นี่ค่ะ ก็ อยู่ข้างใน เอาเม็ดเขียวด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เอาเม็ดเขียวไปนำ ไปตำแจ่วค่ะพี่น้อง ไปตำแจ่ว ดูที่ว่ามันจะเผ็ดไหม นี่ อันนี้ก็มีหลายลูก มีหลายเม็ดอยู่ค่ะ หลายลูกว่าสั้น เอิ้นพิษ เอิ้นพิษแต่ เดี๋ยวคนเขามาคอมเมนต์ค่ะ มันไม่ใช่ลูกนะ มันเป็นเม็ดว่าสั้น เออ นี่ค่ะ นี่เราเอาอยู่ เฮ้ย เม็ดงามหลายพี่น้อง นี่ นี่ค่ะ โอ้ย งาม ตำบักหุ่งแซ่บๆพี่น้อง เอาเม็ดนี้ไปด้วย เก็บหมดนี่ไม่รู้ว่าจะได้ ถึงโลไหม คิดว่าได้ค่ะทุกคน พริกน้ำหนักดีมาก พริกน้ำหนักดีมากเลย นี่ค่ะ งาม งามหลาย งามหลาย ดีใจหลาย ดีใจหลาย นะคะ นี่ค่ะ ผักเรา <laughs> มะเขือ แตง พริก เห็นทางนี้มีสุกอยู่ นี่ค่ะ อันนี้ก็เอาค่ะ เอาไปผสมกัน เหมือนคนละพันธุ์ไหมคะทุกคนนี่ ฮะ อันนี้มัน พริกหอมแบบ ยางยาวบ่ค่ะพี่น้อง เหมือนพริกหอมเลย เหมือนคนละพันธุ์นะคะ นี่เห็นไหม เหมือนคนละสายพันธุ์อะ เหมือนพริกหอมอะทุกคน ดูมันไม่เหมือนกันนะ ใช่ไหม ข่อยว่าต้นนี้เป็นพริกหอมเด้อพี่น้อง มันสายพันธุ์มันไม่เหมือนกัน
Du må godt tage den gule der.
ดูค่ะ ทุกคน นี่ สายพันธุ์เหมือนมันไม่เหมือนกันอะ ดูขั้วมัน นี่ค่ะ เก็บง่ายพี่น้อง เปาะเปาะเปาะ เก็บเพิ่น เอาไปตำแจ่วค่ะพี่น้อง ได้เห็ดมา อ๋อ นี่ค่ะ ผักของเราผักสดๆจากสวน แล้วก็เดี๋ยวเอามะเขือเทศสักหน่อย เอามะเขือเทศไปตำ ตำแตง มะเขือเทศไปตำแตง เมื่อวานนี้เก็บกินหลายลูกนะคะ นี่ค่ะ เก็บ เก็บจากสวน เก็บจากสวนเราเอง นี่ค่ะทุกคน
Però loro
เก็บ
non che sei la bisogno.
เก็บจากสวนเราเอง โอ้ย งามพี่น้อง เอา เอ้ย นั่น มาแล้ว ตก ตกก็เอาเถอะค่ะ โอ้ย แตกพร้อม แตกก็กินค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเซ็ตก่อน เซ็ตเสื้อ <laughs> อืม เอาสองลูกนะ พอค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อืม ยังมาท่านได้เก็บใบผักอีตูค่ะพี่น้อง ใบผักอีตูงามๆ โอ้ โอ้ ผักผสมผสานนะคะพี่น้อง นี่วันนั้นตัดนี่ไปมันก็แตกขึ้นมานี่ค่ะ ไม่ให้แตกยาว นี่ค่ะ โอ้ย ว่าสิลง ว่าสิลงคลิป <laughs> ก็เลยเก็บไอ้นี่ เก็บใบหัวละพาน เก็บใบเอมังลักเนาะค่ะพี่น้อง เก็บใบแมงลัก ใบแมงลัก แต่บ่ได้ลักของไผเด้อค่ะ นี่งามๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเก็บมะเขืออีกก่อนพุ่น ดูค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ผักสดๆจากสวน มะเขือน่ากินมากเลย ลูกหน่วยงามงามพี่น้อง ขอบคุณเด้อค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อค่ะ Thank you to everyone for watching. Thank you so much. ไปแล้วค่ะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ